คลิปนี้มาเบิ่งวิธีการประกอบเตียงแบบง่ายๆครับ ครับ จับเข้าแล้วก็สวมแล้วก็ยิงน็อต ยิงน็อตยิงน็อตให้ครบกับทั้ง4มุมเลยครับ จับสวมเข้าแล้วยิงน็อตทั้ง4มุมเลย ยิงน็อต4มุมเสร็จแล้วก็ใส่คานกลางเข้าไปครับใส่คานกลางเข้าไปแล้วก็ ยิงน็อตหัวท้าย ยิงน็อตหัวท้ายเอาคาน เหล็กกับ3ตัวมาสวม จะมีเขี้ยวเป็นเขี้ยวเป็นลับ เขาเป็นล็อกของมันอยู่ครับ นี่ครับ สวมให้ครบทั้ง3ตัว สวมครบ3ตัวแล้วก็ จะได้ใส่ ไม้ปูเตียงมาปูครับ นำไม้ปูเตียงมาปู นี่ครับสวมเสร็จแล้ว ไม้ปูแผ่นปูมาปูครับ ปูเตียงปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับประกอบง่ายๆภายใน3นาที เรียบร้อยที่นอนมาใส่ครับเรียบร้อยครับ